ครับสวัสดีครับ เราคือร้านเครื่องเสียง รถยนต์ชาร์จไฟบ้านนะครับตอนนี้เรามี ชุดเครื่องเสียงที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นเครื่องเสียง รถยนต์นะครับใช้ไฟบ้านนะครับ สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ต นะครับสามารถที่จะใช้บลูทูธนะครับมีเครื่องขยายบลูทูธด้วยนะครับ แล้วก็มีมิกเซอร์ นะครับสามารถที่จะร้องเพลงได้นะครับ คือแล้วก็จะมีทีวีนะครับสามารถใช้ทีวีได้ นะครับทีวีธรรมดากับทีวี ที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีเมาส์นะครับสามารถที่ใช้ครบสูตรอยู่ในเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงให้ฟังนะครับตอนนี้เราต่อต่อ อินเทอร์เน็ตเข้ามาแล้วครับอันนี้เป็น YouTube นะครับเราก็จะเปิดให้ฟังนะครับ
ถึงรักของสองเฮาจะลืมไป บ่ได้ หวั่นไหว สาวนาลง
อันนี้คือตู้ sub bass นะครับ สิบนิ้วสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีลำโพงเสียงกลางเสียงแหลมนะครับ ครบนะครับ
แต่อย่าได้ลืมคน ยังเข้าปอน
ครับ อันนี้ ต่อไปในอนาคตนะครับชุดเครื่องเสียงนี้จะเป็นชุดเครื่องเสียงที่ใช้ในคาราโอเกะหรือเป็น home theater นะครับ ไว้ประจำบ้านลูกหลานจะเรียนอินเทอร์เน็ตจะเรียนทางไกลสามารถที่จะทำทุกอย่างได้นะครับ ใน ในชุดเครื่องเสียงนี้นะครับเป็นสมาร์ททีวีกับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ซึ่งเราได้ทำไว้แล้วก็จดสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสนใจก็เข้ามานะครับอยู่บ้านหน้าบ้านเอื้ออาทรลาดกระบังสองนะครับอยู่ติดกับโลตัสนะครับมาไม่ไม่ยากครับ
ชื่อชื่อชื่อ
กับก็ เว็บไซต์นะครับ ไอศักดิ์มิวสิกนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งหกห้าแปดเจ็ดสี่หนึ่งสอง ครับสามารถเข้ามาดูได้ทุกเวลานะครับขอบคุณครับ